อืม
เพื่อนเจ้าดินก็ดินเจ้า
อยู่ปบแล้วไว้สิมาอีกมาอยู่นี่
อืม
บ่ไปก่อน
เบิ่งคือสิ กบไปก่อน
แต่จังมาใหม่
อย่ามาไหมแบบนั้นนะ
อืม
มันยังจะคือว่าว่าสิเมื่อบ้านน้องเบนน้องหยัง งอกกับผัวนี่บ่
โดย
งอกกับผัวได้สิเมื่ออยู่เพื่อนเรื่อยก่อน
โดยกูสิฟังเบิ่งก่อนก็คักอีหลี มันเป็นแบบไหนคือเป็นเด็กน้อยแท้
อ๋อมันเป็นแบบไรคือเป็นเด็กน้อยใช่ติ
อืม
โดยเว้าเว้าหยังก็วิ่งรถเฮ็ดอิหยังก็วิ่งรถโอ้ย มันคือเด็กน้อย
โอ้
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อว่า เอฟ ซี บางลาวบางไทย และก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยผัวนางลอยฮ้ายนางลอย เป็นเพราะอีหยังพี่น้องเนาะ นางลอยพูดแค่น้อยเดียวเองนะ เราเห็นคือนิสัยเด็กน้อยแท้อายบุญเกิงเนาะบ่ฮู้ว่าเราเป็นอีหยังจังไดก็ไปสอบถามไปพูดคุยกับนางลอยเลยเนาะพี่น้องบ่ชักช้าเสียเวลาไป ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องอ่ะเฮายังสิฮู้เรื่องเนาะไปพี่น้องเอ้ย สบายดีนางลอย
สวัสดี เอฟ ซี
อืม อ้าวติดไมค์ให้หน่อย เราเป็นในไหนเราอย่างห้าง
บ่ให้บอก
หมอให้บอก
โดย
เป็นในนั้นบอกบ่ได้
บอกบ่ได้ให้โลดได้
อืม
แบบนั้นนะคนแบบนั้นแบบนี้เราอยู่อยู่เฮือนเก่า
แบบนี้อยู่กันเก่าก็ได้
แบบนี้คือกันนะ แบบนี้แหละ
อ่ะสบายดียังน้อย
คอยบอกก็ คอยบ่กล้า สบายดีบ่พี่ยัง
โน่
คอยบ่กล้าเลย
เอาไหม
ผู้คอย
เราบ่ให้บอกเราบอก
อืม
โดย
เราว่าเราใหญ่แล้ว
โดย
เออ
โอ๊ย
เราว่าเราใหญ่แล้วเราเลยบ่ให้บอก
โดย
แบบนี้บ่อยู่เพื่อนเก่ากัน
แบบนี้เลย
เออ
บอกก็บ่ได้อีก
คำเว้าได้งอกแต่ไปโลดบ่
งอกโลดเอาแล้ว <laughs> มันเป็นหยังดี
เอามือใหม่อ่อนในวัน
นี่ก็ได้
อย่า
นั่น
เรามานี่อ้ายเมื่อนี่เราบ่ให้บ่นี่
จักแล้วคอย
เราบ่ให้บ่ประชุมอ้ายเมือน เราบ่ให้เจ้าบ่
หายแล้ว
ให้
โล
เอาแล้ววันนี้ว่าจอย แสดงว่าเราเป็นคนผิดตัวนี่
เราสิ เราให้เจ้าก็เดินหนีเด้อ
เราบ่เคยตีบ่
บ่เคยตี
หากแต่ให้สิเว้าซื่อบ่
ตี โดย เว้าซื่อๆ
เออ ไปสิดอกยันยันนาตีเจ้าเนาะ
อืม
พวกเองตีข้อยก็มั่วปุ๊บแล้ว
แต่สิเมื่อปบไปใช้เฮือนเจ้าอยู่นี่
ข้อยดิ บ่ได้อยู่นี่เด้
อันนี้ก็เฮือนเจ้าใจสิพบใช้
อ่ะ
ข้อยอยู่
เฮือนเจ้าได้อันนี้น่ะเนาะเฮือนเจ้าดินกระดินเจ้า
อืม
อยู่ปุ๊บแล้วข้อยสิมาอีกมาอยู่นี่
อืม
ปบไปก่อน
เพิ่นก็สิ ปบไปก่อน
แต่จังมาใหม่
อย่ามาไหม
อ
แบบนั้นืนะ
ม
มันยังจะคือว่าว่าสิเมื่อบ้านน้องเบนน้องหยัง งอกกับผัวนี่บ่
โดย
งอกกับผัวได้สิเมื่ออยู่เฮือนเรื่อยก่อน
โดยข้อยสิฟังเบิ่งก่อนคักๆอีหลี มันเป็นแบบใดคือเป็นเด็กน้อยแท้
อ๋อมันเป็นแบบไรคือเป็นเด็กน้อยแท้ติ
อืม
โดยเว้าเว้าหยังก็วิ่งโลดเฮ็ดอิหยังก็วิ่งโลดโอ้ย มันคือเด็กน้อย
โอ้
เว้าบ่ได้ผัวข้อยก็สิเว้ากับเจ้า
เว้าหลังๆใน เอฟ ซี บ่ได้ยิน
เว้าบ่ได้
ผัวเจ้าอั่นบอก
โดย มันหายข้อยแล้วมันหายโลด
อืม
แบบนั้นนะ
บอก
อีหลีแต่ละมื้อนี่อีหลี ข้อยข้อยเห็นแล้ว
เออ
มาเมื่อนั้นเจ้าถามแล้วเราให้จะบอก
โอ้ยข้อยบ่ถามซ้ำคนแบบนั้น
บ่ถามเลย
บ่ถามเลยเงียบเงียบเลย
มื้อมื้อมามื้อแต่ติดผีมื้อนั้นเจ้าบ่ได้ถามหยังได้บ่
บ่ได้ถามเลย
เราเมาอยู่บ่เรามามื้อ
เมาแล้ว
เมา
เมาสีไป
เช
<laughs> ข้อยเห็นย่างไปสีเลย
เออ
ข้อยเสย
เจ้าก็เชยอยู่
เออ เรารู้จักความเลย
เสยแล้ว
อืมเจ้า
คันเถียงก็ยันหมู่ให้
แม่นๆๆ
โดย
เวลาเราเมาเจ้าบ่ต้องเว้าหยังเด้อ
บ่ต้องเว้าโลด
จักหน่อยเราสิตีเจ้า
ข้อยนอนกับลูกนี่แหละ
เจ้านอนเลย
นอนเลยข้อยบ่ปากเลย
อืม นอนแบบบ่
อืม
เงียบ
ปาก เงียบเลย
เงียบ
อืม
เงียบเลยข้อยย้านเลย
ขนาด
เจ้าย้าน
จะเว้าน้อยเดียวหนึ่งเราก็ยังงึกงักงึกงักโอเค
ย้านผัวอีก
แค่ว่าอย่างนั้นแล้วซื้อ
อือเว้าซื่อๆก็บ่ได้
แต่ก็เราก็อยากบอกนั่นแหละเนาะ
อืม
อยากบอกอยากเตือนแบบว่านั่นน่ะนี่แหละสิเอาเว้าง่ายๆว่าคำสิเอิ้นให้เรามานั่งคุยกันนี่ทรงสิยากแหน่เพิ่งทรงสิบ่อยากเว้าเนาะ
โดย น้ำปลาข้อยคือกันแล้วหายปลาแล้วไปอีก หายปลาแล้วไปอีกอยู่หั้นแล้ว
คำเออคำเอื้อยเว้าแล้วก็ให้
หายแฮ่งเอื้อยแฮ่งปลาเว้าแล้วมันพังเมียบอกนี่มันบ่พังแบบนั้นนะ
ฮะ อืม
มันเป็นแบบใด ข้อยเอาแต่กี้นี่คือนะแบบนั้นแหละ
อืมเจ้าก็อุกใจอยู่บ่
แต่ บ่ได้อุกใจซ้ำ
บ่อุกใจ
บ่ได้อุกนะข้อยกินข้าวแล้วข้อยอยู่
อืม
กินอิ่มแล้ว ข้อยนอนบ่ปากเลย มันนี่มันเว้าข้อยอีหลีเจ้ามือนี่
อืมจุมข่อยเมื่อนี่เจ้าย้านเราบ่
<laughs> โดยข้อยไปอยู่เรือนเมียนุชนั่นแหล้ว
เจ้าก็ปบไปพูดนี้
<laughs> โดย
เราสิพบไปพ้นบาดในคันว่าพอมาเว้าค่ะ
อืม
ข้อยสิย้านนะผัวข้อยแบบนี้
เจ้า อืม
ข้อยย้าน
เจ้าเบิ่งสถานการณ์ที่นี่ว่าเราให้ได้เนาะ
โดย
บ่จ่อยต้องไปนำเรามาได้จังหน่อย มาเคลียร์กันก่อนได้จังหน่อย
เจ้าหาเราให้เจ้าก็เดินหนี้ก่อน ให้เราจบแล้วไปอยู่พุ่น
<laughs> ข้อยว่ามักได้คนจมเอ้ยหยังยังมันเป็นแบบใดแบบผู้ชายอิหยัง <laughs> คือผู้ชายเล็กน้อย
อืม
อื
อืมเจ้าก็คิดว่าผัวเจ้าเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
ม
เดี๋ยวมันบ่ได้ตั้งสตินะ
อืมมันมาตั้งสติเลย
มันตั้ง มันตั้งสตินี่เออ บ่ได้ เมียหายหรืออยู่ นี่ปอบโลด เคยว่าแบบนี้
อืม แบบเราไปเป็นทหารแบบในหมู่ว่าวเราก็ยัง
นี่โลด ปบเมียเด้อ
เฉพาะดอกหมู่ยัง เว้าเราหลายแม่นอยู่นิสัยเราแบบนี้จะเห็นเท่านะเว้าอยู่
บ่
อืมเราเป็นนิสัยแบบนี้
อืม
คันหมู่เว้าเราก็อยู่เรื่อยๆเราบ่ค่อยอะไร
อืม
แบบนี้แหละบ่จอยเอ้ย
เห็นเท่านั้นเราว่าเคยไปทำงานกับเราอยู่
บ่
อืม
แบบนี้แหละคน ขนาดอยู่นำเมียก็คือกัน แบบนี้เลย
งอกง่ายเนาะ
งอกโลด คนงอกแล้ว
ใจสั่น อืม
<laughs>
มี
เมียบอกก็บ่ฟังอีกมันหายเมีย
คนใจ
เฮาอะพยายามแบบว่าอยากอยากบอกเราอยากอยากเว้าให้มันนั่นนั่น
อีก
เข้าใจกันมันยังจะดีอยู่ได้กินนี่ แต่ว่าเฮาเว้าแบบแนวให้แนวหยังในแห่งที่นั่นนะหาเนาะบ่จ้ะ
แม่น นิสัยเรายังแบบ เอาแต่ใจตัวเองฮะนะเขาว่า
ในที่ใจอีก ที่เมียนี่โอ้ย บ่
ช่วงแรกๆอ่าเห็น แต่ยังบ่มีเฮือนน่ะคือว่าอันนั้นบัดพอเฮือนได้ซำนี้อะคิดว่ามันพออยู่บ่คือแนวใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้นำตัวนี้
จัก
แต่เฮือนยังบ่ได้น่ะคือว่าเว้าหยังก็
คอยคือกันแหละคอยอยากได้แล้วเป็นเรื่องนี้
เจ้าอยากได้อยู่ฮะ
อยากได้เป็น
อ่าผัวเจ้าเฮ็ดไปไปที่ เอฟ ซี นี่ก็ให้บ่แม่นง่ายเด้อนี่เนาะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นชื่อให้นี่เพิ่นเพิ่นเป็นห่วงเจ้ากับลูกได้อันนี้น่ะ เพิ่นเป็นห่วง
โดย
เพิ่นเป็นห่วงเจ้ากับลูกคือเราเว้าเนี่ยไผสิมาขึ้นเราอะ เนี่ยเราคิดไปโจ้เนาะ
แม่นนั่นแหละพายุจากคนเนาะ
เออคนเฮามันช่องบ่ได้เห็นใจกันเด้
แม่นแล้วว่าน้องลอย
เรา
ไม่
ว่าเจ้าย่านคนคือจะเว้านำข่อยมื้อนั้นก็เจ้าว่าเจ้าย่านคน
เจ้าฮู้จักว่านิสัยเขาคนในบ้านเจ้า
รู้จัก
อ่าน คือกันนั่นแหล้ว
แต่มันเกิงว่าไผสิมาหาเอาว่ะ โอ้
โอ้ตะครึ่งไม่ คือคือเจ้าเห็นนะตาเจ้าบ่เห็นไปไผสิเศร้า
อืม
โอ้ย เจ้าอยู่พุ่นเมียอยู่นี่
อืม
แม่นนั่นแหล้วเธอเป็นอย่างมากพระจิรับผิดชอบ
เออ
เหรอ เลย
ผมมีใครรับผิดชอบแล้วจะไปแบบนั้น
ฮัลโหล เห็นบ่
คือว่าและทางนางลอยนี่สิรู้จักว่าฉัน
เออ
ถือว่าเออคนที่เขาหักเจ้ามีคนที่เขาซังเจ้าก็มี
โลโล
โดย
แม่นละวะ
ได้ยินบ่
คือลูกคือมีเมียนี่แหละเอาเมียอยู่บ้านผัวอยู่บนหนึ่งได้จ้ะ
โดย
บ่ได้ยินได้
คนที่เขาซังเจ้าได้จ้ะ เขาจะรู้จักว่าเขาจะเห็นอย่างกับเจ้า
อยู่ก็อยู่อยู่โลดเดี๋ยวอยู่หลังตัวนี้ขออยู่หลังตัวนี้
อืม
ขออยู่นำลูก
เห็นอยู่บ่
มัน
มาเจอคุยกับนางลอยถ่าเด้อย่างหาสัญญาณก่อน
อืมมันต้อง นั่นแหละ
ไพ่โทรหา
เมียแล้ว
เห็นอยู่บ่
นี่แหละคือว่านั่นแหละ ทางนางลอยก็ ก็สิเว้าไปหลายกับผัวก็สิให้พี่น้องเลย ขนาดเมียเว้าหยอกซื่อๆเราก็ยังงุนงิดไป เราเป็นอย่างเราบ่ได้กินข้าวบ่อะไรอยากเป็นแบบนั้น
โอ้ยกินเขานะกินแต่เช้า
อืม
แบบนั้นมันหายซื่อๆ
เออมันให้ซื่อๆแหละเวลาคอยบ่พวกคอยเมื่อเนี่ยมันสิเราสิบ่มาให้เจ้าบ่
คือบอก โดย จัก
เจ้าคิดว่านะเราเคยบ่ซั่น
เราเคยแบบนั้นแหละคอยเห็น
คันว่าเราเว้าเจ้าก็อย่างนี้
ให้คอยหาย โดยให้คอยหายแล้ว คอยป้ายยืนแม่นุชนั่นแหละ
อืม เราก็นำไปเว้าบ่หรือว่าบ่
บ่มันบ่กล้า
คันได้ไปแล้วบ่เว้า
มันบ่กล้า
อืม
เอื้อนเอออันนี้เอื้อนน้องคอยพอนุช
อืม
แนะนำเลย ให้มันเตะหันพอนุชนั่นแหละ บอก
และเจ้าก็เวลานั่นก็ไปหนีไปก่อน
โดย
อยากให้ นี่แหละ ที่อ้ายมาก็อยากให้เฮือนชานเจ้าแล้วให้มีผู้ใหญ่ช่วยให้มันแล้ว
โดย
พอได้อยู่ได้เช่าเฮาปิดไว้อย่างดีแล้วเอออยากไปใช้ก็ไปอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดดอกแล้วแต่ดอก
โดย
แบบนี้แล้ว เพิ่นก็เบิ่งเจ้าอยู่ได้ว่าเออเจ้าเฮ็ดอะไรแน่เจ้าเฮ็ดดีบ่หรือบ่ดี แม่นอยู่เจ้าน่ะอีกแบบนึงบัดผัวเจ้าแบบนึงเพิ่นก็สิร่วมกันนั่นแหล้วบอกว่า
โดย
ก็อ้ายบ่อยากให้อันนั้นให้เฮือนให้มันแล้วนี่คือว่าแหละไม้ตอกเฮาก็ยังบ่มี ไอ้ตนเจ้าอยู่ดอกแต่ว่า บอกชอนอะไรก็บอกเอาให้ไหนก็อย่า เวลาอย่างอื่นนะบ่ว่ากันดอกแบบอยู่ในหน้ากล้องอ่ะมันยากเลยน้องลอย
โดย
คันเป็นแบบนี้นะเขาสิด่าเขาสิป้อย
แบบนี้แหละผู้คอยแต่มันเป็นผู้บ่าวได้ เอื้อน้องบอกก็บ่ฟัง แต่เป็นผู้บ่าวลุงคอยเว้า แต่เป็นผู้บ่าวก็เกอะกะกะ
นั่นแหละก็อยากบอกให้เข้าใจ นี่สิว่าโอ้อย่างฉันอย่างซี่ เหตุเฮือนเพื่อสิแล้วหลังหนึ่งนี่เขาก็บ่แม่นน้อยนะน้องลอยเฮาบ่ได้ว่าคืออ้ายมาเนี่ยอ้ายก็บ่ได้ว่ามีเงินแล้วอ้ายก็อาศัยแบบ
โดย
ผู้ใจบุญใจดีหรือว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื่อ
โดย
มาให้พระเจ้า ดีสิว่าเอออย่างฉันอย่างซี่เฮ็ดบ่แล้วบ่แม่นว่าบ่อยากให้มันแล้ว มันบ่มีเงินข่อยก็บ่ได้แบบมีเงินเนาะข้อยก็มาถ่ายให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่ง
โดย โดย
แต่ละคน คันเฮาเฮ็ดแต่ใจตัวเองก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งอยู่ เห็นบ่ที่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ยังเว้าจังซั่นจังซี่หลายคนเด้
โดย
คือบ่าวลาวว่าบ่าวลาวก็ยังบอก
แม่
ผมมีปัญญาแล้วก็
อืมสัญญาณบ่ค่อยมีแถวนี้
ครับก็บ่ได้
อัดเสียงเอาได้เยอะ
<laughs> เสียงมันก็ได้อยู่
อืมสัญญาณหายาก เพราะว่าเขตนี้มันหาสัญญาณยาก มันอยู่อีกช่วงหนึ่ง ตอนเพจนี่สิกินข้าวกันยังน้องหลอย
ต้นเพลง
อืม
ครัวจะรอแล้ว
ในไลน์ว่าจะรอด
พอได้กิน
ใช้กุฏิโรเจ้าเองบอก
เห็นไปกับบรรเพลงเมื่อเช้านี่
ตัวเจ้าบ่ได้ไปบอกเอาลูกบอก
เอาลูก
ขุดไก่บ่
เที่ยวนี้เลยบ่อยไกล
อืม เจ้าก็รู้จักเนาะคนมันจะรอ
<laughs> ดู
ยังดีได้มันมีควยมันฝนตกเนาะ
อืม
ยังดีได้ยังมีควยมัน
อยู่เฮือนอยู่เฮือนป่าหาแล้วมันมา อยู่เฮือนป่าเพิ่น
ไป
ผัวค่อย
มื้อนี้เห็นบ่อันเมื่อที่นี่เห็นบ่
โดย
พบมือเฮือนแม่
โดย
งอกหนีมือเฮือนแม่ เมื่อ
คันแม่นอยู่เฮือนเก่าก็คือกันว่าคันว่าเว้ากันแล้วก็คือขึ้นเฮือนใหม่โลด
โดยแบบนั้น
อื
อืม
ม
เรายังน้อยอยู่เลยเราเมื่อกินนมเนาะ
อืม
<laughs>
เว้ากันยามใดก็ขึ้นเฮือนแม่เลย
โดย
อืม
ไปเบิ่งแม่มื้อนั้น
ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
บ่สำบาย
อืม
เพราะว่าทางเทื่อทางที่เนาะเอาก็ อยากเว้าตรงๆแน่แล้วก็อยากให้เพิ่นเว้าให้เพิ่นคิดคือ เอฟ ซี เว้านะเว้าให้เพิ่นคิดนะเทื่อก็บ่ฮู้หยังเพิ่นว่าอยากให้บอกให้สอน มันนี่แหละ เว้าไทยเว้าอันนั้นได้ก็งอกอันน่ะพี่น้องงอน
โอ้ บ่สอนได้ยานำบ่เวียง
ฮะ
บ่สอนได้ยา
บ่ให้บอกบ่
โดย เงียบๆโลด
เงียบบ่
เงียบ
อ่าเป็นอะไรคืออยากให้เงียบ
เอ้ามันมา มันมาให้บอกผัวแล้ว
อืม เจ้าก็บ่อยากให้ทุกคนบอกแล้วบัด
เจ้าสอนก็สอนเมียแล้วไผสิสอน <laughs> สอนคอยนั่นแหละอยากสอน
สอนแต่เจ้านะ
<laughs> โดย
เจ้าสิจื้ออยู่บ่จุมข่อยสอนเนาะ
คอยได้บ่จื้อคือ
อืม
เจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังที่อยากให้สอนเจ้าว่าจะเนาะบ่ช่วย
กันหั้นแหล้ว นั่น
อืม
คอยได้บ่จื้อคือกันหั้นแหล้ว
เจ้าให้เจ้าไปตัดไม้ตัดตอกเจ้าก็บ่จักบ่ตัดเจ้า คันสิบอกไปก็ได้ คันเจ้ารู้จักเออ
จักหน่อยไปใช้เจ้าหลายจักหน่อย เอฟ ซี สิว่าใช่ยังดอยยังผัวแล้วเด้จ้ะคือว่ายังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงอยู่ว่ะเนาะ
อืม
ผัว
คือให้แต่นางดอยเฮ็ดแท้ว่าสิว่าอีกแล้ว
คนแห้งบ่แข็งแห้งติ
อ่า เป็น เอฟ ซี ให้จุมข่อยอีก
หนึ่ง
คนเพ่งก็ไปเนาะ พอเห็นพ่อพ่ออื่นไป <laughs> ตำลัง <laughs> พอดูคือกันลูกก็ไปนำกันหมด
ลูกก็ไป
ลูกก็ไป
เป็นอะไรบ่
ลูกบ่มาเจ้าจะอยู่กับผู้ใดกัน
โอ้ยคอยนอนผู้เดียวเลยยาได้มันมีนี่แหละ
เอื้อยจะโทรมามื้อใดมื้อเช้านี้บอกคือมื้อใดที่ว่าสิเอารถจักรมาหา
ไปเถอะวะ
จะว่าว่าไปบ้านน้องเบน
ไปนำเป็นเรือคอยไปเอ้า
เอื้อยเจ้าสิมาเอา
โดย
อืม
เเราสิมาเอา มาเอาแล้วเจ้าก็สิ อุ้มมันสิไปหมดบ่มันสามสี่คน
เลยจักมันมันเพ่งบ่ไป อยู่นำพอ มันบ่ไปแล้วมันใหญ่แล้ว
ใช่ยี่ดอก ใช่ยี่ดอกมันสิอยู่นะ
มันอยู่นำไหม
ยันว่าแล่นไปทำกันหมดแล้ว
มันมีแล้ว พอชิว
เออคนน้อยยังว่ากินนมเจ้าไปได้
โดย
ไปแค่คนสองคนนะฮะ
คอยว่าบอกน้องพัวคอยนี่บอกว่าบอก คนแบบนั้น
น้องลอยบอกกล้าบอกผัวแล้วบ้าน
บอกกล้าบอกแล้ว เอฟ ซี เอ้ยแบบนั้น คอยบอกกล้า
บอกแล้วผัวให้บ้าน
ทำบ่จอยบอก
คอยบอกได้อยู่ทุกคอยแต่เราสิพังคอยหรือบ่เลย
พังแล้ว
คอยบ่ได้อันนั้นได้บอกเลยเด้ คอยสิบอกให้ดอกคันเราสิพังคอย
มันพัง
พังอยู่ดอกพังหมดเออเออมันบ่เฮ็ด คอยก็บ่จักแน่สิบอกคือกันแหละ เนาะลอย
คอยบอกอันนี้หน่อยเดียว บอก
หายโลด
หายโลด
เมียบอกน้อยเดียวมันหายโลดพี่น้อง
ยังเป็นหยังเพิ่นพี่ว่า
วันนี้คำบ่ได้ลาสิมาแม่นบ่
โอ้ยบ่มามายานะคอยอยู่นี่ก็ได้
บ่ละหายแต่ละเทื่อคำบ่ละมา
บ่จะเจอจกออกมาอยู่บ่สายจากแบบ
ค่ำพุ่น บ่ได้ค่ำแล้ว
ฮะ
สายจากไม่ไม่ข่อยเว้นบ่เข้านะ ข่อยสายจากข่อยสิรถ คำพูดบ่คำว่าเราปกติเราสิมา
บ่ได้ค่ำ
นะ
บ่ได้ค่ำ
บ่คำบ่
โดย
อืม
อืม
ปกตินะบ่ได้คำเนาะ
โดย
เงินว่าเรา ว่าคำว่ามืดนั่น
บ่
เราให้เราบ่มาแบบนี้
มา
อืมพี่น้องเอ้ย ทางน้องลอย ฝนตกอยู่บ่น้องลอยเช้านี่
โอ้บ่มื้อเช้านี้บ่ได้ตก
ตั้งแต่วานนี่ผู้
ตกแต่วานพุ้น
อ๋อ ตกแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เรือนน้องลอยช้ำนี่ก็สูงประมาณ เมตรเช้าพอดีนี่ แต่พื้นวันนี้ รอพังเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ เรือนชานเป็นยังไง
คอยได้คือกันพังเบิ่ง เมื่อคืนนี้ มันเป็นแบบใด
เดี๋ยวฟังเบิ่งคือกันเดี๋ยวนี้
คอยได้ฟังเบิ่งคือกันนั่นแหละเนาะ
อืม
มันหอยมันหายคอเขาสิตีโลด <laughs> เนาะ
เจ้ากล้าบ่ และเจ้าก็ต้องเบิ่ง ว่าเราคันให้หลายก็จะอย่างนี้ยังบ่ผิดบ่เลวกัน
โดย
คนตะเดือดใช่กันนี่ห่วย จับมีดใช่กันเราเร็ว
<laughs>
แม่นละวะ
แม่ ว่า
เจ้า
ข้อยบ่ได้ให้เจ้าเด้อ ให้ผัวแล้วข้อยบ่ได้ให้เจ้าเด้อแม่ข้อยบ่มีพ่อข้อยก็ตายหมด
เอ อ
แม่บ่มี
เขาบอกว่าเจ้าให้เขาดอก เว้าก็คอยบอกเจ้าเวลา ว่าเว้าเจ้าก็อย่างนี้ก่อน
โดยยังมีแม่แค่นี้แม่บอกนี่แม่ข้อยก็ตาย ไผสิบอก
ลูกก็คานมาแล้ว
เอื้อยน้องข้อยแหล้วบอกมันมี แต่ แต่
บอกก็คือเจ้าแล้ว ใครจะบอกเจ้าคันว่าไม่น้องกัน ไผก็เขาก็เบิ่งแต่หูดูแต่ตาคือกัน เขาก็ครอบเขาครัวเขาคือกัน
โดย
คือแบบนี้แหละไอ้น้องก็จะอยู่ใช้ มันบ่มีตนแล้วมันบ่มีเสาหลักเด้
บ่มีแล้วเสาหลักอ้าย
อืมเจ้าก็
บ่มีคือกัน
มีแต่เบิ่งตัวเองช่วยตัวเองอย่างนั้น
โอ้ เบิ่งตัวเองหั้นแหล้ว โชคดาละเกะ
ไผสิอันนั้นให้เจ้าคืออาศัยผัวก็พอแต่ชำนั้น แม่นอยู่ดอกคันว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จักเมียสิกินจังอยู่จังได น้ำในก็จักตักให้ลูกให้เมียหรือบ่
<laughs> จักแล้วตอนนั้น
อ้าวเคยตักอยู่บ่ซั่น
โอ้ยแต่ แต่ข้อย แต่เอกอันนี้ออกแต่ แต่ท้อง แต่ข้อยชุรีหั้นบ่ได้กินทั้งน้ำซ้ำ
อืม
ให้มันตายมันว่า
ให้มันตาย
<laughs> โดย
ห่วยเว้าไว้น้องก็บ่แม่น
เงินคำ เงินคำก็บ่มีเฮ็ดได้ได้ ขออยู่อันนี้ก็ว่าอุ้ยมันบ่มีเฮือนอันนี้ก็ก็สิไปอยู่นำเอื้อยคอยเฮือนก็บ่มีอีหยังก็บ่มีอุ้ย
ตะกี้นะ
สิอยู่ยำเจ้าบ่
ตะกี้นะ
คอยปะก็ปะโลดผัวแบบนี้
อืม นี่เด็กอยู่เฮือนนี่เฮือนเจ้าของ นี่ก็เป็นเฮือนเจ้าของ
ขอยบ่ได้เชียร์รายในชมพูอันนี้ได้ ขอยเชียร์รายลูกเลย ชมพูนี่ บ่ได้เชียร์รายเด้อ
ห้องลอยเลือดพี่น้อง
นี่ให้คอยเชียร์เขาบ่ได้เชียร์
เสียเรื่องไหนนั่นน่ะ
อีหยัง อีหยังก็บ่มีอีหยังก็บ่มี ลูกคอยคอยให้แล้วเด้ คนเพลงหันก็เอ้าโอ๊ยมันเจ้าอยากได้
ปันกันบ่
ปันกันโลด
ปันกันคนละคนเด้อบ่
<laughs> โดย
ต่างว่าแท้บ่ อืมใช้คือว่านอนคือมือต่างหม่องแต่บัด
โอ้ยมันนอนแล้วมันเตือน นู่นนี่
อืม
นอนแป๊บเดียว มันห่วงลิ้นลายจักคนน้อย
อืม
อยากลิ้นลาย
พี่น้องเนาะอยากความที่ว่าเนาะว่าจะ
นั่ นนั่นนั่นนั่น
แม่
นั่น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 
แต่ว่าแนวใดบ่ ว่าจะ เนาะ นี่ก็อุดมตำนองดอยนะ ทางเบิ่งผัวเพิ่นจังน้อยพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่มา ระหว่างตอนที่เฮาอยู่
มารุ่น มารุ่นนำกันดิ
แม่รุ่นนำกันนะฮะถ้าเพิ่นสิมาแล้วเฮาก็สิบอกเพิ่นบ่ให้ให้กัน
แม่น
เดี๋ยวเฮาก็สิกลับเนาะว่าเจ้าเนาะ
แม่น
คำว่านั่นก็
ยันว่าเรามาให้น้องลอยเวลาเขามาอยู่เดี๋ยวฉันสิห่วยตีกันตายได้อ
แม่นแม่น
ตายที่มันซื้อนางลอย
<laughs> เออเล่าผีมาแล้วบ่คือมีขันนำมัน
ยัง
ไม่ยังจะอันนั้น
บ่ลาวให้เต็งคันห้า
บ่ บ่ได้แต่งขันห้า
โดย
อืมพันดีอยู่ว่าคืน
อืม พันยังคืนนะ
คืนนี่ บ่ได้บ่ได้พันหยังพอ
ก็ บ่ได้พันบ่
โดย
เออ
บ่ได้พันหยังเลย
อืมอืม
สมอยเลย
เสียหมออยู่
หมอยเลย
เอาแล้วน้องลอยสมอยเลย บ่ยอมพันอีกน้องลอย
บ่ยอมพัน ผัวแล้ว
เป็นหยังคือบ่พันในจักหน่อยคือว่าบ่ยอมพัน
ผัวแล้วคอยพันเฮ็ดหยังมันเว้าเลย
อืม
คอยลืม
อืมอืม
อืม